อย่างนี้หลังจากนี้กูจะไม่ห่อมึงแล้ว เพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้สำหรับพวกมึงอ่ะกูไม่ห่อแล้ว
มึงแคสเดี๋ยวมึงแคสมึงรู้ได้ไงว่าพวกกูจะเล่นกับมึงยาว
มันมันโกงไป
ไอ้ทุเรศเลยนะ
สภาพสภาพนายกเขาห่อไอ้ดูดิที่กูรีบคืนให้ไวเลย
เหรอ
แบบไม่มีศักดิ์ศรี
ไม่ทำไมหน่วย
คืนเลยอ่ะ
พี่ทำไมหน่วย
ตอนนะแก๊งมึงอะมันแก๊งขยะไอ้แก๊งเศษเดนไอ้เหี้ยไอ้ส้นตีนแก๊งจะแตกอยู่แล้วไอ้เด็กเหี้ย
อ่าแล้ว
ไม่ไม่หน่วยงานพวกเองเยอะๆจังคืออะไรอะพี่
ไอ้ทุเรศ
ฮะ
พวกห้าสิบอันสามสิบอันอะเอ
พรุ่งนี้เหรอ
โกงไว้เปล่า
ไม่หยุดลูกหนูต้องไปโรงเรียนอีก
มา เกาะมาเป็นปิงอะอาศัยอาศัยอาศัยชื่อเสียงแก๊งเขาอะยังทำตัวทุเรศอีก
สามวัน
เทศไอ้เหี้ย
แหมวันนี้น่าจะฝนตกเนาะแคสพร้อมกันทีเดียวสิบกว่าเคสเป็นไปได้ยังไง
พี่ภูมิเป็นไปได้ไงวะพี่
สตาร์
แชมป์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 
อายุฤดูร้อน
โอ้โห
อัปรีเฮีย
ไม่มีเหี้ยอะไรเลยนอกจากอาศัย
พรุ่งนี้หยุดเหรอแป๊บนึงนะพี่ไม่รู้
เสียงเขาสร้างมา
น้องเอ็มแล้วพรุ่งนี้หยุดไหมลูก
โคตรขยะ
คุณครูว่าไงคุณครูได้บอกว่าหยุดไหม
โคตรขยะ
พี่ภูมิพี่ภูมิเอ็มดีเขาไม่เล่นอย่างนี้หรอปกติเรา
ไปไหม
ปกติเขาไม่ทำอะไร
ฟังนะไอ้เนี่ยเอ็มดีผู้ชายอ่ะแม่งอย่างกากเลยฟังนะเอฟเอฟไอ้เนี่ยเอฟเอเอ็มดีเฟมิน่าที่ที่ยุบไปอ่ะกูอ่ะนะเขายังแข่งกับมึงเลยไอ้กระจอกไอ้ควายไอ้เด็กเหี้ยโอ้โหมีรันเกิน
โอเคพรุ่งนี้หยุดลูกพรุ่งนี้หยุดเรียน
เหมือนหล่อไอ้เหี้ยสภาพ
พรุ่งนี้หยุด
พี่ล็อกด่า
พรุ่งนี้หยุดไงลูก
มันไง
เดี๋ยวนี้ก็ไม่รู้เลย
เมื่อกี้เห็นกูเห็นแล้วกูได้กูได้ยินแล้วหมีเมาอะไรโง่อะไรกูได้ยินว่าแวว
ยังไม่รู้ตัวเลย
ไม่น่าอยู่ในข่าวหรอไอ้กูอยากรู้ตำรวจเยอะไหมอ่ะมึงเอาตำรวจมามากองกองไงดิปาไปไปเอาตำรวจลงมากองกูอยากรู้ตำรวจเยอะปะ
มาดิ
ข้างบนน่ะข้างบนน่ะข้างบนน่ะไปเอาตำรวจมาเลยไม่ตอนแรกกูเห็นอย่างเยอะเลยเอามากองหน้าบ้านหน้าทีวีเอามากองหน้าทีวี
ฟรีฟรี
ไอ้กบกูเห็นเขาฆ่ากันอยู่นะไม่ออกไปขึ้นไปจกอยู่ข้างบน
สองรอบด้วยพี่เกตพี่ไปมันทำอีกรอบนะ
ไอ้กบมึงเอาอย่างนี้เหรอ
ไอ้ฟิกก็จกนะเอาง่ายๆเมื่อกี้เมื่อกี้
เตงพรุ่งนี้โรงเรียนหยุดใช่ไหม
พี่เกต
เตง
ไม่รู้ครูไม่เห็นบอกอะไรเลย
มันมาค้าไง
ครูไม่บอกนะงั้นก็หยุดเลยเหรอ
เอาวันวิสาเอาวิสาค่ะ
นั่นน่ะพี่ติ๋มเซ็ตหลังเลยมั้ง
ก็ศพไอ้เหี้ยหลวดอยู่เนี่ย
มีแค่นี้เหรอตำรวจอ่ะจ๋าหยุดลูก
ไม่ให้ครับ
ไม่หยุดเหรอ
ขอหน่วยงานครับ เอ็ม ดี ไม่ให้ครับ
จริงอ่ะ
เขาเซ็ตเลย
เกตพี่เกตหลังบ้านเยอะหลังบ้าน
หนูไปดูห้องมาเลยพี่อุ้มให้จะได้ไม่
โอเคค่ะ
โอ้เยอะจัดเฮ้ยมันมีมันมีของศพ SMD ด้วยอ่ะ
โหลบอสแล้วศพไอ้เหี้ยเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะศพ SMD มานะคุณอ่าคุณหมอมันมีศพ SMD ด้วยอ่ะ
แม่งโหตำรวจโดนว่ะ
จบยังเนี่ย
ตำรวจโดนได้ไงวะโหยตึงว่ะพี่โอพี่โอมันแม่งโคตรโหดเลย
ไปงานร้านงานร้านต่อไปงานร้านต่องานร้าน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 
เกตพี่เกตไปด้วยพี่เกตไปไหนวะ
ดีขึ้นมาดิ
คิวอะ
โอ้ พี่เกตคัดเลือกผู้หญิงนี่ว่ะ
อะไรฟิก
มาหมอขยับ
หมอมันมีศพ SMD คนนึงอ่ะหมอ
ในในมือหมอไม่มีอะไรคนนู้นหรือเปล่า
สามคนดิมีสามคน คุณหมอมันมีสามคนนะ
หลังหลังตรงนี้ค่ะ
นี่
ไม่ไม่มันอยู่ในเนี้ยเมื่อกี้วางไว้สามคนน่ะคุณหมอ
เราอุ้มออกให้หมอได้ไหมคะคนนั้นคนนั้นอุ้มออกให้หมอ
มีสองเองไหนในมือหมอดิไหนไหนมีปะ อยู่ปะ
พี่อุ้มเองเดี๋ยวโดน
ไม่มีหรอกกูแกล้งฟอร์มไปอย่างนั้นแหละ มีปะดูดิ
ไม่มีแล้วนะคะ
อะไรคนหนึ่งอ่ะหมออีกคนหนึ่งที่อุ้มอยู่อ่ะ
อีกคนนึงอันนี้หมอปล่อยหมดแล้วนะคะ
ไม่มีครับไม่มี
เอาศพเอ็มดีอ่ะ
เอ้ยมันมีทั้งหมดกี่ศพอ่ะทั้งหมดอ่ะ
ศพแก๊งสู้ไม่ได้อยู่ไหน
ชิ้นเนี้ยเดี๋ยวพี่อุ้มเองพี่จะนับ
โอเคโอเคได้ครับ
มันมีกี่ศพอ่ะมีกี่ศพอ่ะทั้งหมดใน เอ็ม ดี อ่ะไอเจ
สองพี่
อ๋อสองครับโทษทีครับหมอโอเคครับโทษทีครับ มีสอง
อะไรเนี่ยหมอเกต
มีสอง
หมอบอก
เออหลงงานร้านไม่ไปเล่นแล้วดูทรงอ่ะ
ไม่ข่าวรถกูแล้วเหรอวะเอารถล้ม
ไม่ใช่เด็กเดินมึง
ปล่อยให้หน่อยได้ไหม
ฮัลโหลครับพี่สเก็ตนะครับ
ไม่ใช่เด็กเดิน
ขอเกาะใช้สักสองตัวได้ไหมพี่
เดี๋ยวหาไม้อีกสองอ่ะปล่อยให้ได้ไหมอ่ะ
โนโนไม่มีคนกู้รับ
เอ้ย
น้องเอ็ม stop iPad ก่อนโลก แล้วก็ stop iPad ด้วยนะ
ขอเกาะสองตัวได้ไหมผมไม่มีเกาะสักตัวเลย เอ ดี เหลืออันเดียว
โอ้เกาะมันมีอยู่เท่าไหร่อ่ะยี่สิบแปด
ฮัลโหลครับ
พี่เกตเออไอที่เขาบอกว่าไม่เอาศพตลอดไปทิ้งนอกบ้านอ่ะหลังตีเสร็จแล้วพี่ที่เล่นแต่ในบ้านเสร็จแล้วก็คืนหมอพี่มันทำไมพี่ยังเอาไปทิ้งอยู่อะพี่
ใครทิ้งอะครับ
เนี่ยเอาไปทิ้งเต็ม map เลยพี่มีศพตลอเอาไปขึ้นไปทิ้งบนเขาบ้างอะไรบ้างเต็ม
ไม่ที่ที่ทิ้งไปก็คือมันเป็นศพข้างนอกทิ้งก่อนหน้านั้นดิ
แต่มันเล่นบ้านไม่ไม่ได้ทิ้งก่อนหน้านั้นพี่หมอประกาศขอแล้วพี่เพิ่งเอาไปทิ้ง
ฮะ
ใช่ครับประกาศขอแล้วพี่เพิ่งเอาไปทิ้ง
เดี๋ยวพี่ลองถามน้องก่อน เดี๋ยวถามน้องในวอลก่อน
เสร็จพี่
นะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ถามน้องในวอลแป๊บนึงนะพี่พี่ไม่รู้ครับครับ เอ้ยในในวอลพี่ถามหน่อยดีว่ามีใครเอาศพตำรวจไปทิ้งก่อนก่อนที่เขาประกาศปะเอ้ยตอนเขาประกาศปะ
พอหมอประกาศงดรับเคสสิบนาทีนะคะ
ฮะ
ไม่รู้ มันมันอยู่นอกวอลกันเยอะลงไปงานร้านอ่ะพี่
อ๋อลงไปงานร้านกันใช่ปะ
มีก่อนนะมีก่อนนะ
ไปไหน
พี่ติ๋มประกาศปุ๊บผมก็
เกตไปไหน
ประกาศปุ๊บทิ้งเลย
ไปไหน
ไปไหนเหรอ
พาพาไป
ป่าป่าเขาคุยคุยวอลไปดิบาเตงไปครับ
ไม่ไป
เพื่อนไม่ได้งานเลย
พาไปเซตเพนรีวิวล่างหน่อย
ผับผับมา
ไอเต็มเต็ม
เรียฟิกพูดไม่รู้เรื่องหรอ
โรงพยาบาลงัดไปแล้วนะ
เมื่อกี้ใครบอกเอาศพตลอไปทิ้งนะ
ลงละ
ไอเฟรม
ลงมาเนี่ย
ไอพี่ตัวเกมตอมอนนะพี่
เออเดี๋ยวกูก็ต้องมอง ต้องพาไอซิกไปละ
เอ้ยต้องรอให้ปล้นหมดก่อนมั้ยเนี่ย รอปล้นหมดก่อนก็ได้นะให้เออมาโรบอกรอ
เอ้ยถามหน่อยว่ามีใครอีกไหมที่เอาเอาเขาบอกว่าเต็ม map เลยเอาไปทิ้งเต็ม map เลยเหรอวะ ฮะ
พี่ริมเลยไม่มีใครงานเอาครีมมาดิ
เฝ้าไว้ก่อนเบลพี่กำลังเอาไป
เฝ้าไว้กูลังไปเฝ้าไว้
ให้เป็นดีไปให้เป็นดีไป
มีคีย์มางัดร้านกลางหน่อย
เดี๋ยวไปกลางไปผมไป
ไม่ได้ไปนะ
แผนต้มเปื่อยใช้ไม่ได้ผลใช้แผนแค่เฉยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเก็ตการช่างซ่อมประตู
พี่เกต
ว่าไงว่าไงภูมิ
ผม ร้านบนฟรีนะ แล้วขับกลับมาผมเจอมันตัวหนึ่งเนี่ย
หรอ
ฟรีมันตายแล้ว
มันมันจะไปไอ้นี่มึงแน่เลย
ไม่ผมมาร้านบน ผมขับกลับมาผ่านร้านใหม่อะแล้วก็เจอมันวิ่งออกมาจากร้านพอดี
อ๋อ
เป็นดีถึงยังเพื่อน
ไปงั้นร้านใหม่อะร้านใหม่ไม่มีใครงัดหรอ
แอบผมทิ้งพี่ฤทธิ์ไว้
ลองไปดูดิ แต่ร้านใหม่ไม่มีใครนะตอนพี่ขับผ่านอะ
ไอ้ยแล้วแล้วถามหน่อยว่าว่ามีใครเอาศพตำรวจไปทิ้งมั่ง
ไม่มีนะพี่เกตไม่มีนะ
มีใครไม่มีใครไม่มีใครเล่นปืนบนรถไม่มี
ไม่มีใช่ปะ
พี่
ฮะ
เรียนมีคนไปยัง
ไอ้กบอะไรกบ
เจอไอพี่ฤทธิ์นอนตายร้านใหม่อ่ะ
เขาคุยเรื่องอันนี้กันอยู่มึงมา
อ๋อมันน่าจะโดนฆ่าไง มึงก็ชุบมันดี มันเล่นร้านใช่ปะล่ะ
ไอไอเฟนดี้ถึงไหนแล้ว
เออกูไม่มีคีย์ไอ้เจมันกำลังไปงาน
เออเดี๋ยวกูไป